เหลืออยู่ลูกสุดท้ายเราจะไปไหนกันดีนะทุกคน ชุมชนชาวหลวงจังหวัด น่าน
กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ภายใต้แนวคิด อินท้องถิ่น อินนวัตวิถี ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านซาวหลวงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ซึ่งทางกรมพัฒนาชุมชนได้จัดทำโปรแกรมท่องเที่ยวให้กับทุกคนได้ลองใช้ชีวิตแบบ slow life สัมผัสถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน โดยสามารถใช้เวลาได้กับที่นี่ สอง วัน หนึ่ง คืน
อันนี้ก็จะเป็นการทอผ้านะครับผมซึ่ง
เอาเหยียบอีกข้างลูก
จะแบบไม่เคยทอผ้ามาก่อนในชีวิตเลยนะครับผม
เอาเหยียบอีกข้างลูก
ทุกอย่างมันเป็น handmade หมดเลยนะครับทุกคนที่ปักอยู่นะครับ คือจะเป็นลายบ่อสวกนะครับผม อันนี้คือพอดีฟาร์มนะครับ ที่เห็นก็คือจะเป็นซุ้มใบหม่อนทั้งหลายเนาะเอาไปทำไวน์ ไวน์ โห ไก่เยอะมาก
บ้านซาวหลวงจากการเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านว่าเดิมนั้นชื่อว่าบ้านเชียงหมั่น ตามนามของนายเชียงหมั่น ชาวเชียงผู้ก่อตั้งบ้านคนแรก ซึ่งได้รับพระราชโองการให้มาปราบม่าน โดยสันนิษฐานว่าเป็นชาวลาวที่ตั้งถิ่นฐานปรากฏเป็นหลัก ฐานชื่อว่าม่าน ห่างจากจังหวัดซาวหลวงไปทางทิศตะวันตกประมาณ สอง กิโลเมตร ซึ่งต่อมาได้มีตัวต่อขนาดใหญ่เข้ามาจับเด็กทารกในหมู่บ้านไปเป็นอาหาร ชาวบ้านจึงวางแผนสุ่มดักจับตัวต่อนั้น แม้ว่าจะจับตัวต่อได้แต่ก็มีคนล้มตายไปมากกว่า ยี่สิบ คน ชาวบ้านที่รอดชีวิตมาคราวนั้น จึงพร้อมใจกันเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นชื่อที่ระลึกของชาวผู้เสียสละชีวิต ว่าหมู่บ้านซาว ซึ่งซาวหมายถึงผู้เสียชีวิต ยี่สิบ คนนั้น และหลวงซึ่งหมายถึงตัวต่อที่ได้จับเอาไว้ จึงเป็นที่มาของบ้านซาวหลวง
อันนี้ก็จะเป็นการทอผ้านะครับผม
สลับข้างพับเข้ามา
อ่าเริ่มเป็นแล้ว
เออ
นี่คือผลงานนะครับผมก็คือเส้นสีแดงอันนี้ก็คือทำเองหมดเลย ถึงแม้ว่าจะมีแบบกระเด็นกระโดดสะดุดเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่เราก็ทำได้นะครับผมร้านขายเลย
เสื้อคลุมอันนี้ลาย
เสื้อคลุม
ลายประจำกลุ่มของเราเป็นลายเอกลักษณ์ของกลุ่มของเรา
ครับผมทุกอย่างมันเป็น handmade หมดเลยนะครับทุกคนเนี่ยเหมือนเหมือนที่จูแปงอะทำเมื่อกี้เลย กิจกรรมต่อไปคือการย้อมผ้านะครับผม
แม่ร้อย แม่ร้อยแน่แม่ร้อยเอาแพ้
เราจะย้อมผ้าด้วยขมิ้น
กิจกรรมที่มาที่นี่แล้วได้ทำแน่นอนก็คือ ไปโรงทอผ้าบ้านซาวหลวง แวะชมวัดซาวหลวง ฟังดนตรีพื้นบ้านจากพ่อครูอรุณศิลป์ และเดินชมพอดีฟาร์ม
มันจะมีวัตถุดิบหลักอะไรบ้างครับอันนี้
ก็จะมีเป็นแกงแคไก่ แล้วก็ลาบหมูคั่ว
ใครได้บวกวันทำกัน
ก็จะมีน้ำพริกหมูสับปลาร้าตำไผ่บงหวานค่ะ
ซึ่งเป็นเมนูที่กรมการพัฒนาชุมชนได้เข้ามาพัฒนาช่วยเหลือและสนับสนุนให้กับชาวบ้านชุมชนบ้านซาวหลวง
โอเคครับ อันนี้แทนที่เราจะรอ สิบห้า นาทีเราก็รอไปชั่วโมงนึงเลย เพราะว่าเราไปทานข้าวมานะครับ แต่ว่าเราก็จะตากบนไม้อย่างนี้เลย จะเห็นได้เลยนะครับว่าเนี่ยมันจะมีรอยที่เรามัดตรงกันไว้เนาะ
ผลิตภัณฑ์ที่โครงการพัฒนามาคือ หมวกปะลายเศษผ้าลายบ่อสวกซาวหลวงจากชุมชนซาวหลวงจังหวัดน่าน
ที่ปักอยู่นะครับ คือจะเป็นลายบ่อสวกนะครับผม แม่ครับ อันนี้คืออะไรนะครับผม
อันนี้ใบเป็นคือใบสีสู่ขวัญค่ะ
อ๋อ
สำหรับนักท่องเที่ยวหรือแขกผู้มาเยือนค่ะ เป็นความเชื่อว่าให้อยู่รอดปลอดภัยอยู่ดีมีสุขอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เป็นความเชื่อนะครับผม นอกจากกิจกรรมที่โจปังทำไปแล้วนะครับผมก็ยังมีกิจกรรมเที่ยวครัวชุมชนนะพอดีฟาร์มนะครับผมแล้วก็ทำพวงกุญแจจากผ้านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดซาวหลวงนะครับ
ถ้ามาที่นี่ก็ต้องมาไหว้พระธาตุทันใจนะคะ
อืม
ขอขอโชคขอลาภขอพร
อืม ตอนนี้เราอยู่ไหนครับแม่
อยู่ที่บ้านพ่อครูอรุณศิลป์ค่ะ
อ๋อ บ้านป้าคุณ
เป็นผู้เครื่องดนตรีสะล้อซอปิน
อ๋อ เราจะได้ฟังดนตรีกันเหรอครับโอ้โหสวัสดีครับพ่อครู
ค่ะค่ะ
อันนี้อันนี้มันคืออะไรยังไงครับพ่อครู
เขาเรียกว่าปิน
ปิน
ปิน
อืมเขาเรียกกันว่าปินนะครับผมกะลานี่คืออะไรนะครับ
ไอตัว สล้อ
สลอเป็นเครื่องดนตรีเหมือนกันเหรอครับผม
ครับเข้ากัน
เราพามาดูแม่วัวนะครับผมมออันนี้คือพอดีฟาร์มนะครับ ที่เห็นก็คือจะเป็นซุ้มใบหม่อนทั้งหลายนะครับเอาไปทำไวน์ไวน์เขาบอกว่ามีเล้าไก่อารมณ์ดีอารมณ์ดียังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมโห ไก่เยอะมาก อารมณ์ดีไงร้องตลอด เอาเอากลับไม่ได้เหรอโอเคเออเออไม่เอาก็ไม่เอา
มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เหมือนกับโจแปงที่ชุมชนซาวหลวงจังหวัดน่าน จะขับรถหรือจะบินมาก็สะดวกสบาย มีกิจกรรมสนุกๆ อาหารอร่อย แหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก ใครที่สนจะพาตัวเองมาออกจากความวุ่นวาย และส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ด้วยการแบบโจแปง ไม่ลองมาไม่รู้นะทุกคนว่ามันอ่ะดีมาก และสำหรับใครที่อยากลองพักในชุมชน สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรเดียวกันนี้เลยนะ
สำหรับใครที่สนใจมาเที่ยวชุมชน OTOP Nawatwithi บ้านซาวหลวงนะครับผมสามารถติดต่อคุณแม่วรภาได้เลยนะครับผมตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับผมท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ได้ที่ YouTube Nawatwithi และ Facebook OTOP Nawatwithi นะครับทริปหน้าจะบังจะไปไหนอีก รอติดตามกันนะครับทุกคน